สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องราวจากประสบการณ์ตรงของผู้ที่ทำงานในห้องเก็บศพของโรงพยาบาลแห่งหนึ่งนะคะ ซึ่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้ มาจากวิดีโอเรื่องเล่าชื่อ เรื่องเล่าจากห้องเก็บศพ #2 คืนที่แสนยาวนานค่ะ
ครับผม
เราจะไม่ได้ดูแค่ว่าเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ แต่จะลงลึกไปถึงความรู้สึก ความกลัว แล้วก็การปรับตัวของเขาโดยเฉพาะคืนสำคัญที่เขาเรียกว่า คืนที่แสนยาวนานเนี่ยแหละค่ะ
ครับ เป็นเรื่องที่น่าสนใจมากนะฮะ เพราะว่าอาชีพแบบนี้เนี่ยคือต้องอยู่กับความเป็นความตายตลอดเวลาจริง ๆ มันก็มีความท้าทายทางจิตใจที่ไม่เหมือนอาชีพอื่นเท่าไหร่ การที่เรามาทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็เหมือนได้เปิดมุมมองใหม่ๆนะครับ เกี่ยวกับบทบาทที่คนส่วนใหญ่อาจจะมองข้ามไป
เรื่องเริ่มต้นด้วยความฝันหนึ่งค่ะ เป็นฝันที่เขาบอกว่าฝันซ้ำๆแล้วก็ชัดเจนมากน่ากลัวด้วย
ครับ ฝันว่ายังไงครับ
เขาฝันว่าตัวเองนอนอยู่บนเตียงสแตนเลส เย็นๆนะคะ แล้วก็มีคนกำลังจะผ่าร่างเขากรีดเป็นรูปตัววายเลย จากหัวไหล่สองข้างลงมาที่อก แล้วก็ลากยาวไปถึงท้องน้อย ได้ยินเสียงมีดด้วยนะคะ แล้วก็สะดุ้งตื่น
โห
เขาบอกไม่ใช่ครั้งแรกด้วยค่ะ
การฝันแบบนี้ซ้ำๆนะครับ ฝันว่าตัวเองถูกผ่าชันสูตรเนี่ย มันอาจจะสะท้อนอะไรบางอย่างที่ลึกกว่าความเครียดธรรมดา อาจจะเป็นสิ่งที่เรียกว่า vicarious trauma หรือความบอบช้ำทางใจจากการที่เราไปรับรู้เรื่องสะเทือนขวัญของคนอื่นบ่อย
อ๋อค่ะ
ๆ ครับ จนจิตใต้สำนึกมันเริ่มแบบว่าเบลอๆขอบเขตระหว่างเรื่องของตัวเองกับสิ่งที่เห็น หรืออาจเป็นการต่อสู้ข้างในกับความคุ้นชินที่ต้องทำกับความเป็นส่วนตัวที่เหมือนถูกคุกคามด้วยภาพเหล่านั้นนะครับ
น่าคิดมากเลยค่ะ เพราะในชีวิตจริงของเขาเนี่ย เขาก็พยายามใช้ชีวิตให้เรียบง่ายมากๆเลยนะคะ ที่พักเขาก็เดินไปทำงานไม่ถึง 20 นาทีเองค่ะ ระหว่างทางก็มีร้านค้าทั่วไป ร้านข้าวขาหมูเจ้าเก่า 50 ปี ร้านข้าวหน้าไก่ แต่วันนั้นเขาแค่นึกอยากกินเฉยๆ แต่ก็ไม่ได้ซื้อนะคะ คิดว่าคงกินไม่ลง สุดท้ายซื้อแค่กล้วยไข่หวีหนึ่งกับน้ำเปล่าน้ำแข็งกลับห้อง
ครับ
ห้องพักก็ธรรมดามากค่ะ เดือนละ1,500มีห้องน้ำในตัว ไม่มีทีวีเลย มีแค่กีตาร์เก่าๆตัวหนึ่งไว้นั่งดิดเล่นแก้เหงา
การใช้ชีวิตเรียบง่ายแบบนี้ก็อาจจะเป็น coping mechanism อย่างหนึ่งนะครับ เป็นกลไกป้องกันตัวเอง สร้างพื้นที่ปลอดภัยมาชดเชยความไม่ปกติที่เจอในงาน แต่ฟังดูช่วงปรับตัวแรก ๆ นี่หนักเอาการเหมือนกันนะฮะ
ใช่ค่ะ เขาเล่าว่าเดือนแรกๆเนี่ยมีอาการแปลกๆ คือเบื่ออาหารไปเลย 15 วัน สลับกับกลัวผีอีก 15 วัน
สลัดกันเลยเหรอครับ
ค่ะ กลัวจนแบบอาบน้ำไม่กล้าหลับตาเลยเพราะภาพศพมันติดตาเหมือนฉายหนังซ้ำๆ
อืม
ตอนนั้นเขาบอกว่าสู้ผอมไปเลยค่ะ การดีดกีตาร์นี่คงเป็นความสุขอย่างเดียวจริง
ร่างกายจิตใจก็คงเริ่มปรับตัวได้ ความกลัวน้อยลงกลายเป็นความคุ้นชิน
ๆ ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เองที่น่าสนใจ เพราะมันนำไปสู่ความต้องการใหม่ คืออยากลองทำอะไรที่ไม่เคยทำดูบ้าง อย่างเช่นการขึ้นไปรับศพบนตึกด้วยตัวเอง
แล้ว
จุดเปลี่ยนสำคัญก็มาถึงจริง ๆ ค่ะ ในคืนวันที่ 18 เมษายน ปี 46 นะคะ
คืนนั้นเนี่ยเขาไปส่งแฟนเสร็จประมาณ5 ทุ่มกว่า แต่แทนที่จะกลับหอ เขากลับไปที่ทำงานเลย ก็คือห้องเก็บศพ
อือหือ
คืนนั้นมีพี่ๆอยู่เวร3คนค่ะ พี่ปื๊ด พี่แหละ แล้วก็พี่ไมตรี แต่ตอนเขาไปถึงเนี่ย เจอแค่พี่ปื๊ดนั่งดูทีวีอยู่ในห้องพักเวรคนเดียว เขาก็เลยไปขออาศัยนอนพักด้วย พี่ปื๊ดก็ไม่ได้ว่าอะไร
ครับ
ก็นั่งดูทีวีกันไปเรื่อยๆค่ะ จนหนังจบประมาณตี 1เขาก็เริ่มง่วง แต่พี่ปื๊ดยังดูไม่ง่วงเท่าไหร่ ทันใดนั้นก็มีโทรศัพท์ดังขึ้น พี่ปื๊ดรับสาย เป็นสายจากข้างนอก โทรมาขอให้ไปฉีดยาศพนอกโรงพยาบาล
อ้าว มีแบบนี้ด้วยเหรอครับ
ค่ะ แต่พี่ปื๊ดก็ปฏิเสธไปตามระเบียบนะคะว่าโรงพยาบาลไม่มีนโยบาย
ครับผม
พอวางสาย พี่ปื๊ดก็บอกให้เขาไปนอนบนเปลของแกเลย ส่วนพี่ปื๊ดไปนอนอีกที่หนึ่ง แต่ปัญหาคือเขาดันนอนไม่หลับค่ะ เพราะแอร์มันเย็นมาก แล้วผ้าห่มก็มีจำกัด
อ๋อ
เลยต้องไปหาเสื้อคลุมมาห่มแทน แต่ก็นะคะ โดนยุงกัดตรงรอยขาดของเสื้อพอดีเป๊ะเลย คันไปหมด
โอ้โห บรรยากาศในห้องเก็บศพ ตอนกลางคืน และยังมาเจอความไม่สะดวกสบายแบบนี้อีก ยิ่งทำให้คืนนั้นมันรู้สึกยาวนานก็ไปใหญ่เลยนะครับเนี่ย
ใช่เลยค่ะ
แต่เหตุการณ์หลังจากนี้ต่างหากที่จะเป็นแก่นของคำว่า คืนที่แสนยาวนานจริง
ใช่ค่ะ ในที่สุดเขาก็เหมือนจะเคลิ้มเคลิ้มหลับไปได้นะคะ แต่ไม่นานเลยประมาณตี 3:30เสียงโทรศัพท์ก็ดังขึ้นอีก คราวนี้ดังยาวจนเขาต้องตื่นมารับเพราะนอนอยู่ใกล้สุด
ๆ ครับ
ปลายสายเป็นเสียงพยาบาลค่ะบอกว่า ตามรับศพที่ห้อง ICU Neuro ตึก 6 ค่ะ
เขาวางสาย หันไปมอง พี่ปื๊ดก็ตื่นแล้วเหมือนกัน อาจจะเพราะเสียงโทรศัพท์มันดังมากในความเงียบ
ครับ พี่ปื๊ดก็ลุกมาเปิดไฟถามว่า รับศพที่ไหน เขาก็ตอบไป ICU ชั้น 6 ครับพี่ แล้วก็ลงบันทึกเวลาตี 3:30
ครับผม
แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็คือ ตัวผู้เล่าเองเนี่ย เกิดความรู้สึกอยากไปด้วยค่ะ ทั้งที่ไม่ใช่หน้าที่ปกติของเขาเลย ปกติแค่ช่วยหมอผ่าศพ ไม่เคยขึ้นไปรับเอง
อือหือ
เขาก็เลยเอ่ยปากขอพี่ปืดไปด้วย
จังหวะนี้น่าสนใจนะครับ การตัดสินใจอาสาไปทำหน้าที่ที่ไม่เคยทำเนี่ย มันอาจจะมาจากหลายอย่างรวมกันนะ ทั้งความคุ้นชินที่มากขึ้น ความอยากรู้อยากเห็น หรืออาจจะลึกๆ คืออยากเผชิญหน้ากับสิ่งที่เคยกลัว เพื่อก้าวข้ามมันไปก็ได้
พี่ปืดก็ดูแปลกใจนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ได้ห้ามอะไร เดินไปหยิบเสื้อฟอร์มของพี่ไมตรีมาให้ เพราะตัวเขาไม่มีเสื้อสำหรับงานนี้ ผู้เล่าบอกว่าตอนนั้นน่ะรู้สึกตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ เตรียมเอกสาร เตรียมตัวพร้อมลุย
ความรู้สึกตื่นเต้นในบริบทนี้มันคงซับซ้อนนะครับ อาจจะไม่ใช่แค่ดีใจ แต่มันคงปนๆกันไประหว่างความประหม่าความคาดหวัง หรืออาจจะมี ความกลัวลึกๆ แฝงอยู่ด้วย
ก็น่าจะอย่างนั้นนะคะ แล้วการเดินทางก็เริ่มขึ้นค่ะ พี่ปื๊ดเข็นรถเปล่าสำหรับรับศพ ส่วนผู้เล่าก็เดินตาม ผ่านตึกต่างๆ ในโรงพยาบาลตอนกลางคืน บรรยากาศมันเงียบมาก ต่างจากกลางวันเลยค่ะ
นึกภาพออกเลยครับ
ใช้เวลาไม่ถึง 10 นาทีก็ถึงตึก 6 ซึ่งเป็นที่ตั้งของ ICU ค่ะ พอขึ้นลิฟต์ไปถึงชั้น 6 เดินไปใกล้ๆห้อง ICU ก็ต้องผ่านเคาน์เตอร์พยาบาลด้านหน้า ซึ่งตอนนั้นไม่มีคนอยู่ แล้วก็ต้องเปลี่ยนรองเท้าก่อนค่ะ ก่อนจะเข้าเขตปลอดเชื้อจริง ๆ
ครับ แสดงว่ามาถึง ICU Neuro หรือหอผู้ป่วยวิกฤตทางระบบประสาทแล้ว ซึ่งตรงนี้เรื่องการป้องกันการติดเชื้อจะเข้มงวดมากเป็นพิเศษ การเปลี่ยนรองเท้าก็เป็นมาตรการหนึ่ง
ถูกต้องค่ะ แล้วพี่ปื๊ดยังบอกด้วยว่าต้องเปลี่ยนไปใช้รถเข็นของทาง ICU ด้วยนะคะ ห้ามเอารถเข็นจากข้างนอกเข้าไปเลย
อ๋อ ครับ
เขาก็เลยต้องย้ายเปลสนามเปล่าๆจากรถเข็นของตัวเองเนี่ย ไปวางบนรถเข็นของ ICU ก่อน แล้วถึงเข็นเข้าไปข้างใน
ครับ อันนี้ก็เป็นขั้นตอนมาตรฐานเรื่อง infection control หรือการควบคุมการติดเชื้อที่ต้องเป๊ะมากมาก โดยเฉพาะกับผู้ป่วยภาวะวิกฤตที่ภูมิต้านทานอาจจะต่ำอยู่แล้ว
พอเปิดประตูเข้าไปใน ICU ค่ะ ผู้เล่าบอกว่าเขาได้เห็นภาพที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยตลอด 3 ปีที่ทำงานมา
ครับ เป็นยังไงบ้างครับ
ข้างในมีเตียงผู้ป่วยเรียงกันอยู่ 3-4 เตียง แต่ละคนก็คืออยู่ในภาวะวิกฤต มีเครื่องช่วยหายใจ มีสายอะไรต่อมีอะไรเต็มไปหมดเลยค่ะ แล้วก็มีพยาบาลชุดเขียวดูแลอย่างใกล้ชิด
นี่คือการเผชิญหน้ากับความเป็นและความตาย ที่มันอยู่ใกล้กันมากๆจริง ๆ เป็นครั้งแรกสำหรับเขาเลยนะครับ ซึ่งต่างจากในห้องเก็บศพที่ส่วนใหญ่เจอแต่ความตายที่มันสิ้นสุดไปแล้ว การได้เห็นภาพตรงนี้โดยตรงเนี่ยน่าจะให้ความรู้สึกที่ต่างออกไปมาก
ผู้เล่าใช้คำว่า เขามีความรู้สึกมีเกียรตินะคะ ที่ได้เข้ามาสัมผัสกระบวนการตรงนี้ ได้เห็นช่วงรอยต่อที่สำคัญของชีวิตจริง ๆ มันเป็นมุมมองใหม่สำหรับเขาเลย
ครับ
พยาบาลคนหนึ่งก็เดินมาชี้ที่เตียงสองพี่ปื๊ดก็เข็นรถเข้าเทียบเตียง ส่วนผู้เล่าก็เอาเอกสารไปยื่นให้พยาบาลอีกคนที่เคาน์เตอร์ แล้วขั้นตอนการย้ายร่างก็น่าสนใจค่ะ ครั้งนี้เขาไม่ได้ใช้ไม้ทองแบบที่เคยทำ
ไม้ทอง
ค่ะ เหมือนแผ่นไม้หรือวัสดุแข็งๆ ที่ใช้สอดใต้ร่างแล้วช่วยกันยกนะคะ
อ๋อ ครับครับ
แต่ใน ICU ที่มีอุปกรณ์พร้อมกว่า เขาใช้สิ่งที่เรียกว่าแผ่นสไลด์
อ๋อ แผ่นสไลด์หรือ slide sheet นี่เองครับ อุปกรณ์นี้ช่วยได้เยอะเลยนะฮะ ลดแรงเสียดทาน เคลื่อนย้ายสะดวกขึ้น ลดความเสี่ยงบาดเจ็บของเจ้าหน้าที่ด้วย โดยเฉพาะกับร่างที่น้ำหนักเยอะ หรือในที่แคบ
ใช่เลยค่ะ มันเป็นแผ่นพลาสติกลื่นๆ ยาวประมาณ 2 เมตร กว้าง 60 เซน เขาก็เอามาพาดระหว่างเตียงกับรถเข็น แล้วก็ค่อยๆ ดึงผ้าปูที่รองร่างอยู่ ให้ร่างสไลด์ข้ามมาบนรถเข็น ดูนุ่มนวลกว่าเยอะเลยค่ะ
ๆ ครับ ก็เป็นการใช้เทคโนโลยีมาช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและความปลอดภัยในการทำงาน แม้แต่ในสถานการณ์ที่ละเอียดอ่อนแบบนี้ ก็ยังคำนึงถึงหลักการยาลศาสตร์ แล้วก็ความเคารพต่อผู้เสียชีวิตด้วย
พอเคลื่อนย้ายร่างเสร็จเรียบร้อย ผู้เล่าก็กลับไปรับเอกสารคืน แล้วก็เข็นร่างออกจาก ICU ค่ะ ก็ย้อนขั้นตอนเดิมเลย คือย้ายเปลสนามพร้อมร่าง กลับมาใส่รถเข็นของห้องเก็บศพ ปิดฝาครอบ เปลี่ยนรองเท้า แล้วก็เดินทางกลับห้องเก็บศพ ใช้เวลาอีกประมาณ 10 นาที
ครับ
แต่ยังไม่จบนะคะ กลับมาถึงก็ต้องจัดการนำร่างเข้าเก็บในตู้เย็น ก็ต้องใส่ชุดป้องกันเต็มยศอีกรอบ ทั้งเสื้อคลุม ถุงมือ หมวก หน้ากาก แล้วถึงจะนำร่างเข้าตู้ได้
ขั้นตอนการจัดการหลังรับร่างมาแล้วนี่ก็ สำคัญไม่แพ้กันเลยนะครับ ทั้งการป้องกันตัวเองของเจ้าหน้าที่เอง แล้วก็การจัดการร่างอย่างถูกวิธี ให้ความเคารพ
แน่นอนค่ะ พอเอาร่างเข้าตู้แล้วก็ต้องจดชื่อนามสกุลของผู้เสียชีวิตไว้บนกระดานหน้าตู้ด้วย เพื่อให้เจ้าหน้าที่เวรต่อไป เขารู้แล้วก็ดำเนินการต่อได้สะดวก
ครับ
ขั้นตอนนี้ก็ใช้เวลาอีกประมาณ 5-6 นาทีค่ะ ถึงได้เสร็จจริง ๆ พอทุกอย่างเรียบร้อย ก็ถอดชุดป้องกัน ล้างมือ ผู้เราก็เปลี่ยนเสื้อฟอร์มคืนพี่ไมตรี แล้วก็กลับไปนอนที่เดิมค่ะ คราวนี้เขาบอกว่าหลับสนิทเลยค่ะ ไม่รู้สึกตัวเลยจนกระทั่ง6 โมงเช้า มีคนมาเปิดไฟสว่างจ้าถึงได้ตื่น
อืม
ล้างหน้าล้างตา แล้วก็กลับหอพัก เป็นอันสิ้นสุดคืนที่แสนยาวนานจริง ๆ ค่ะ
การที่เขาสามารถหลับสนิทได้เลย หลังจากผ่านคืนที่ทั้งยาวนาน ทั้งเต็มไปด้วยประสบการณ์ใหม่ๆเนี่ย มันอาจจะบอกถึงความรู้สึกโล่งใจก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นความรู้สึก เหมือนบรรลุภารกิจบางอย่างสำเร็จในการเผชิญหน้ากับสิ่งที่เคยท้าทายจิตใจเขามา
ดิฉันก็คิดอย่างนั้นนะคะ เหมือนได้ทำภารกิจที่ท้าทายสำเร็จไปได้ด้วยดี ทั้งความกลัวที่อาจจะมีนิดๆตอนแรก ความตื่นเต้นที่ได้ลองทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ความรู้สึกที่ได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการสำคัญ ที่เชื่อมระหว่างความเป็นและความตายจริง
ครับ เรื่องราวนี้มันสะท้อนคุณค่าของงานที่หลายคนอาจจะมองข้ามไปจริง ๆ นะครับ งานของเจ้าหน้าที่ห้องเก็บศพเนี่ย มันเหมือนการปิดทองหลังพระอย่างที่ว่าเลย คือพวกเขาทำงานอยู่เบื้องหลังในช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตใครคนหนึ่ง จัดการทุกอย่างให้เรียบร้อยด้วยความเคารพ ซึ่งเป็นบริการที่สำคัญมากๆ ในระบบสาธารณสุขเลยนะครับ
ๆ ค่ะ
อีกมุมที่น่าสนใจก็คือทัศนคติที่พี่ปืดเคยพูดไว้ที่ผู้เล่าเขาจำได้ว่า เรามีเวรมีกรรมกับคนตาย จึงต้องมารับส่งเขาอย่างนี้ คือมันเป็นการมองการทำงานผ่านเลนส์ของความเชื่อเรื่องบุญกรรม ซึ่งก็อาจจะเป็นวิธีหนึ่งในการทำความเข้าใจแล้วก็ยอมรับในหน้าที่ที่ต้องใกล้ชิดกับความตายแบบนี้ก็ได้นะครับ
เป็นมุมมองที่ทำให้เห็นวิธีคิดของผู้คนที่ทำงานด้านนี้นะคะ
และสุดท้ายข้อคิดสำคัญที่ได้จากเรื่องนี้ก็คือ การตระหนักถึงความไม่แน่นอนของชีวิตนะครับ อย่างที่ผู้เล่าเขาสรุปไว้ว่า ทรัพย์สินเงินทองสุดท้ายก็เอาไปไม่ได้ มีแต่คุณงามความดีเท่านั้นที่จะคงอยู่ มันก็เป็นเครื่องเตือนใจให้เราใช้ชีวิตอย่างไม่ประมาทแล้วก็เห็นคุณค่าของปัจจุบันขณะนะครับ
ผู้เล่ายังฝากอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับพี่ๆเพื่อนร่วมงานที่เอ่ยถึงในเรื่องด้วยนะคะ พี่ปื๊ดเนี่ยเกษียณไปหลายปีแล้วค่ะ ตอนนี้ก็มีความสุขดีอยู่กับลูกหลาน ส่วนพี่แหละ ซึ่งก็เป็นอีกท่านที่ทำงานมานาน ก็เสียชีวิตลงหลังจากเกษียณได้ไม่นาน
ครับ
สำหรับพี่ไมตรีเจ้าของเสื้อในคืนนั้นยังคงทำงานอยู่ที่เดิมค่ะ ผู้เล่าก็ขอขอบคุณพี่ปื๊ดพี่ไมตรีที่อนุญาตให้ใช้ชื่อ แล้วก็ขอระลึกถึงพี่แหละด้วยค่ะ
ครับ เป็นการให้เกียรติเพื่อนร่วมงานที่น่าประทับใจครับ เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็อาจจะทิ้งคำถามไว้ให้ผู้ฟังได้ลองกลับไปขบคิดกันต่อนะครับว่า ประสบการณ์คืนที่แสนยาวนานเนี่ย มันเปลี่ยนมุมมองของเราต่อความตาย หรือต่อผู้คนที่ทำงานอยู่เบื้องหลังฉากสุดท้ายของชีวิตเหล่านี้ไปบ้างไหม เราเห็นคุณค่าของงานบริการที่มักถูกมองข้ามแบบนี้มากขึ้นหรือเปล่า หรือเราได้บทเรียนอะไรเกี่ยวกับการเผชิญหน้ากับความกลัว การปรับตัวจากเรื่องเล่านี้บ้างไหมนะครับ